สวัสดีครับ ผมเต้มนัสชัย Channel ครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมา รีวิวครับ คอสอนาล็อกไม่ใช่ครับ network ครับ network ของช่างน๊อต อเมซอนครับผม อ่าพอดีผมได้ราคามา พันสองครับ พันสองรวมส่งเลย ซื้อจาก ซื้อจากแกเลยครับ ไม่ได้ซื้อจากตัวแทนครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาลอง network ครับ ผมจะมาลอง network ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่าตู้ อเมซอน ใส่ network แล้วจะเป็นยังไง เนี่ยครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับผม เนี่ยครับ นี่ครับ network อเมซอนนะครับผม อ่า ของแท้เลยครับ ผมซื้อจากตัวแทนเลยครับ นี่ครับ ตาน็อตเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมา ลองเสียงทดลองให้ดูครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผม ของใหม่เลยครับ ยังไม่ได้แกะเลย ครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ อ่า ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับผม ตัวใหญ่อยู่นะครับ อยู่ในรูปมันอาจจะตัวเล็กนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะมีแค่ทางเข้านะครับ แล้วก็ ทางออกของ ของ high นะครับ ของ mid นะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มาลองใส่กันครับ แล้วก็ จะมี C ครับ ตัวใหญ่มากเลย มี C ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้นะครับผม แล้วก็มีขดลวดอยู่สองขดนะครับผม ครับ นี่ครับ ของช่างน๊อตเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะเลยครับ แกะเลยครับ ของใหม่แกะเลย <laughs> แกะเดินเลยครับ ปั๊บ นี่ครับ ของใหม่ครับผม พันสองครับ ราคานี้พันสอง นี่ครับ <coughs> ชัดครับผมยี่ห้อน็อต นี่นะครับ ก็มีขดลวดนะครับ แล้วก็คาปานะครับ มี อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อากระเบื้องนะครับ แล้วก็มี มีซีตัวใหญ่ครับผม แล้วก็ขดลวดครับ สองขด ใหญ่ๆเลยครับ ดูในรูปนึกว่าจะเล็กๆครับผม พอดูตัวจริงตัวใหญ่มากครับผม network ใหญ่พอสมควรครับ ทางเข้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มี เข้าครับ มี input มีเข้า เอาเสียงเข้าไปแล้วก็จะเป็นเสียง high ครับ ก็เป็นเสียงกลางครับผม แค่นั้น แค่สองเสียงครับ เป็น network สองคูณสองครับ ชุดนี้ ครับ ช่างน๊อตว่าเป็นสองคูณสองครับผม แหลมสองกลางสองครับ ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้ประกอบใส่ตู้นะครับ ผมจะต่อสายเข้า Speakon เอา เพราะว่าผมทำ Speakon แยกกลางแหลมไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมจัดการก่อนครับ ว่าจะทำไง ไปครับ นี่นะครับ ในตู้ผมนะครับ มันจะเป็น หนึ่งบวกหนึ่งลบเป็นแหลมครับผม สองบวกสองลบเป็นกลางครับ ผมก็จะต่อจาก จากนี่เข้า Speakon ได้เลยครับ เนี่ยครับ เขาก็จะมี high แล้วผมก็จะใส่เป็น เป็นช็อกเก็ตตัวนี้ครับ เป็นเขี้ยวเขาเรียกอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ครับ ใส่ได้เลยครับ ผมยังไม่ปัดกีนะครับ ผมจะเอาไว้ขายด้วยครับ <laughs> ต้องมาดูครับว่าจะถูกใจหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกใจก็ขายครับผม <laughs> เราต้องมาทดลองเสียงดูครับว่าเป็นยังไงครับผม อันนี้ผมต่อเข้า Speakon ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อกันครับ ผมไม่ได้เชื่อมนะครับ ผมใช้ หางปลาเสียบเอาครับผม นี่ครับ ตู้อเมซอนอยู่นี่ครับ อยู่ในนี้ครับ ผมก็เขียนไว้แล้วครับว่า ว่าอะไรนะ แหลม แหลม สอง ลบสองบวกสองครับ แหลม กลางลบหนึ่งบวกหนึ่งครับ ลบหนึ่งบวกหนึ่งก็ที่คอร์ดไว้ครับผม เดี๋ยว ใส่เลยครับ ตัวนี้ผมแยกไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นกลางใช่ไหมครับ กลางน่าจะตัวนี้ อันนี้เป็นลบครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นบวก ครับเสียงกลางครับ เสียงแหลมครับผม เสียงแหลม เสียงแหลม บวก บวกตัวนี้ครับ แล้วก็ลบครับ โอเคครับ นี่ครับ ต่อเข้าตู้ได้แล้วครับ ต่อ input นะครับ input ตัวนี้ผมทำมาแล้ว นี่ครับ ดำลบนะครับ ง่ายๆครับ บ้านๆครับ ทดลองครับ เป็นคลิปการทดลองเฉยๆครับผม อืมนี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะช็อตเอานะครับ มันจะช็อตขอบตู้เอาครับผม อืมนี่ครับ network นะครับผม นี่ก็ขาเข้าก็ต่อแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ มี mix มี power เลยครับ power เป็นพันหกร้อยวัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขับได้หรือเปล่า ต่อตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวครับ สายสัญญาณครับ ไม่ได้เตรียมสายสัญญาณเลย นี่ครับสายสัญญาณ เป็นสาย summer อย่างดีครับผม นี่เลย นี่ครับเห็นไหมครับ summer เห็นไหมครับโอเคครับ <laughs> นี่ครับก็ต่อครับต่อจาก mix เลยครับ ต่อจาก mix เข้า power เลยครับ แล้วก็จาก power จาก power ครับเข้า network ครับ เข้า network อเมซอน ครับ เข้าตามนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวมา ทดลองเสียงกัน เปิดบลูทูธเลยครับ นะครับผมต่อบลูทูธก่อนครับ
คิดฮอดคน ดีมันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เช้าบ่เข้าป่าป่าดงเดินไปตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูงใจประสงค์สร้างได้ไหมมันตัวแขนหากว่าเป็นสายแนนสิพ่อดอกหักตั้งใจมุ่งอย่าเด้อฟ้า อย่าแกล้งให้หวังได้ บ่ เห็นว่าเป็นคราบก็พี่ถอดรูปก็ได้ สินกกับเอาขันเจ้าและสอดหัวใจดอกไม้นี้หับไป ได้บ่ เมื่อนี้มีดอกไม้ให้เก็บเอามาฝากข้ามาแต่ฝากโคกทงดงบอกดี หมายเอามาตอนอ่อนสาวงามคำอยากให้เจ้าจำว่าตั้งใจ อีหลี สิพ่อมี หวังแน่ บ่ จากว่าเงาะป่าบ้าใบ เอาดอกไม้มาฝาก จีบสาวทั้งสุรินทร์กับ ทั้งศรีขอรภูมิ อ่อนซ้อนลายยามเจ้ายายยางอ่อนซ้อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที บาดใจข้างก็จนสบายสบองคิดน้ำอ้อมอ้อม คิดฮอดคน ดีมันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า
แนมขึ้นเบิ่งเทิงฟ้า คือว่างเปล่าบ่มีอิหยัง บ่เป็นคือจัง ตอนที่เฮาอยู่นำกัน เหลียวเบิ่งรอบรอบข้างคือบ่สวยงามคือจังมื้อนั้น บ่เป็นคือจังฝัน เมื่อครั้งที่เธออยู่ข้างกาย จักเป็นเป็นจังได้ อยากถามไทยก็บ่กล้าทักไปยันเป็นประเด็นคนเก่าจังเฮาคงบ่จำเป็นเธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผอากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตายแต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง ที่เคยพิงเขาสิท้าใครที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นห่วง กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจ ได้ บ่ ส่งท้ายลมหนาวค่ะ จักเป็นเป็นจังได้ อยากถาม
กลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์บ่โศกกลับขึ้นมามันไกลศรัทธากลับขึ้นมาแล้วมันต้องสักทีโอ้โอ้โอ้
โอ้ฮะโอ้ฮะ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้
สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วม ลอยกระทงที่ยัง รางวัด จนทานว่าผ่านน้ำลง น้ พี่ไปโลกเจ้าคงไม่คืนบ้านนา แตงเผาตายพี่น้องจ๋า รอบหน้าสำหรับสาวลำวงนะฮะ ตั้งแต่รังเสร็จไปจนติดบางปะอินนะพหลโยธินมีของกินไม่น้อยมีค่าหน้าวานละดังอะไรเพลงลอยปากนิดจมูกหน่อยไม่ดังร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตและเชื่อมติดใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เนื้อต้นตายพอเสาร์วันอาทิตย์แฟนก็ติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เข้าย้ายไปขายริมคลอง ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าเขาผิวผ่อง ผัดหน้าถ้าแก้เสียเดินดังรักอายแต่อยู่ที่
โอเคครับ เป็นไงครับเสียง เน็ตเวิร์ก อเมซอน อ่า ก็พอจะได้ครับ มีแนวโน้มที่จะยกชุดครับ น่าจะใส่ เน็ตเวิร์ก ยกชุด เพราะว่าเสียงไม่ต้องจูนไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็เสียงดีของเขาอยู่แล้วครับผม อ่า ถ้าอยากเห็นกราฟนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม รอบหน้าครับผม ว่าวัดกราฟออกมาแล้วเสียงกราฟจะเป็นยังไงครับผม สายกราฟครับ สายดูกราฟเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีตรงไหนเกินตรงไหนขาดครับ แต่ตะกี้เนี่ยผม boost หนึ่ง เค ไว้เยอะอยู่ครับ หนึ่ง เค นะครับ ผม boost หนึ่ง เค ไว้กลางก็เลยพุ่งดีนิดนึงครับผม แล้วก็แหลมก็จวดจ้าดดีจังครับผม พันสอง ถือว่าคุ้มครับ สำหรับผมนะ ถือว่าคุ้มครับผม พันสอง ใช้ได้เลย โอเคครับ แล้วก็ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับมนัสชัย Channel ครับ พอดีซื้อกล้องใหม่ครับ เลยทดลองกล้องใหม่ GoPro เก้าเลยนะครับผม ช่องยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ ซื้อกล้องใหม่ซะแล้ว โอเคครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่สนับสนุนกล้องมาให้ครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็ครับ ตามเคยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ ผมมนัสชัย Channel ครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ